ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องนะครับ แผนกนี้เลยครับ Overhaul นะครับ มีคนถามเข้ามาว่า Overhaul เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมมา พอดีเลย เดินมาข้างหลังเห็นทีมช่างนะครับกำลัง Overhaul พอดีเห็นพี่ออยกำลังทำตรงนี้อยู่เลยนะครับ พี่ออยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ การ Overhaul เครื่อง B4 นะครับ เราทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้พอดีเห็นพี่ออยกำลัง QC งานให้น้องๆอยู่นะครับ เพราะว่างานนี้พี่ออยให้งานน้องๆไปแล้วก็มา QC ว่าน้องๆทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ดูอะไรแล้วบ้างนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่า โอเค ณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้นะครับก็คือผมเห็นสภาพเครื่องตัวนี้ก็คือเหลือแต่โครงเลยนะครับ เหลือแต่โครงทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถามพี่ออยว่า step ของเราก็ที่เหลือแต่โครงเราก็เอาอะไรไปทำแล้วบ้างแล้วทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับพี่ออย
อันนี้นะครับ
แนะนำคร่าวๆให้ลูกค้า
ครับ
ได้เห็น คือลูกค้าที่ไม่อยู่ใน shop เราอ่ะสามารถได้มองเห็นว่าเรา overhaul แล้วเราทำอะไร
เราทำจริงหรือเปล่านะครับผม
บ้างนะครับทำจุดไหนบ้างอะไรที่เราต้องทำอะไรเนี่ยนะครับ ก็โอเค วันนี้ผมเห็นข้างหน้านะครับ ก็
อันนี้รื้อ
อันนี้ด้านข้าง
ชุดดำนี่รื้อหมดเลยนะครับชุดดำคัสเซ็ตนะครับชุดสองหน้าชุด unit 1 unit 2นะครับ รื้อหมดเลยนะครับชุดชุดหมึก
นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปข้างในเลยนะครับ
นะครับหรือเช็ค ทุกชิ้นส่วนนะครับต้องเช็คใหม่หมดครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดดำจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับชุดดำ
ชุดดำนะครับ อันนี้ตรง heat น่าจะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับช่วง heat นี่ เลย unit ครับผม
heat unit heat unit 1นะครับ ชุด unit เรายกออกไปแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดตัวเครื่องก่อนนะครับเราแยกเป็นชิ้นส่วน
ใช่ครับต้องยกนะครับเครื่องก่อน
ตัวเครื่องก็นี้ให้ดูนะครับเหล็ก นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง Advance 6575 นะครับ ที่ผมกำลัง
นี่กำลังรื้อนะครับตอนนี้
รื้อ overhaul นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวพอดีเลยครับ
นะครับนี่
ด้านข้างนะครับ
เลเซอร์ด้วยนี่เลเซอร์ต้องถอดทำความสะอาดนะครับ
ก็จะมีตัวนี้
เราจะถอดไปทำความสะอาดนะครับ
อันนี้ประกอบแล้ว
ส่วนนี้ นะครับนี่ คาสเซ็ต1คาสเซ็ต2คาสเซ็ต2อยู่นู่น3 4นะครับตัวนี้ นะครับ
คืออันนี้รู้สึกว่าทำแล้วแต่ยังไม่ได้ยึดน็อต
ใช่ยังไม่ยึด
เอามาประกอบดูนะครับก็ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่กำลังประกอบนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เราคัดเสร็จมันมีตรงสำคัญตรงไหนที่เราจะ ถอดออกมาเราต้องดูเลยพี่อ๋อยมีตรงไหน
ดูพวกวันเวนะครับข้างในวันเว
ครับ
นะครับนี่เดี๋ยวแกะมาให้ดู
แกะให้ดูนะครับ เอาแบบรวดเร็วเลยนะครับรวดเร็วคร่าวๆนี่
นะครับ นะครับเช็ควันเวนะครับนี่วันเวนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรตัวหน่วง เรียกว่าตัว C นะครับดำคัดนะครับ C คัด ตัวปองครับว่ามันแตกหรือเปล่านะครับ ดูด้วยนะครับเพราะนั้นโอกาสที่กระดาษซ้อนนะครับ มีสูงเลย
ครับผม
ถ้าแตกไปรอยร้าวแตกนี่นะครับดูดิทางนี้
ครับ
ก็ดูนะครับมีรอยร้าวหรือเปล่านะครับ แล้วดูก็ต้องหนืดๆหน่อยนิดนึง
ครับผม
นะครับ
โอเคนะครับชุดคาสเซ็ตใจความสำคัญก็อยู่ประมาณนี้แล้วใส่ให้มันตรงดอกลูกยางนี่สำคัญไหมครับ
ลูกยางสำคัญดอกสำคัญนะครับถ้าของนี่ดูดอกนะครับ
โอเคนะครับดอกสำคัญมันดูยังไงครับ
ดูนะครับ มันต้องย้อนสอนนะครับตัวนี้ อันนี้มันจะเป็นเห็นไหมของแท้มันจะย้อนขึ้นมาข้างบนนะครับ
ครับ
นะครับ เห็นไหมดู
อ๋อย้อนขึ้นไปข้างบน
เห็นไหมครับ
โอเคครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นมันตีตะขาบอยู่แล้วครับ มันเป็นร่องอันนี้ใส่ด้วยฝั่งเดียวครับ ผมว่ามันเป็นชุดเป็นบ่านะครับ บ่า ตัวนี้ครับเป็นตัวกันลูกยางหลุดนะครับ
เป็นสลักคลิปล็อกนะ
คลิปล็อกนี่ ใช่ เอาลูกยางมาโดนตัวนี้มันเนี่ยตัวนี้มันตัวกั้นเห็นไหม
ครับ
มันให้มันหลุดมาเห็นไหมถ้ามันอ่อนตัวนี้ชอบอ่อนแล้วหลุดนะครับแล้วขาดนี่โมนี่เขาเป็นวิธีของเขามาเลย
ครับ โอเค
จากเมืองนอกเลยนะครับ
ครับ
อันนี้
จาก
นะครับ
นี่ชุดคาสเซ็ตนะครับเราก็ทำอย่างนี้ทั้งหมดเลยทุกถาดใช่ไหมครับ
นี่ใช่
ทุกคาสเซ็ตนะครับ
นะครับเหมือนกันหมดเลยแล้วลูกยางนี้ก็ดูนะครับ ถ้ามันลื่นๆนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ครับทำให้กระดาษติดนะครับ ดูต้องสากๆนะครับ
ต้องสักๆมือ
เห็นไหมดูนะมีดอกนะครับ ใช้ลมมันแวบมันแวบแล้วใช้ไม่ได้เลยนะแล้วลูกดูอย่างนี้นะครับ ว่าลูกมันจะเล็กลงหรือเปล่านะครับ ดูด้วยนะครับ ถ้าลูกมันเล็กลงนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ นั่นกระดาษติด
โอเค
ด้านข้าง
นะครับ
นะครับ
ก็อันนี้
ถ่ายไปก่อน
การรีวิว part แรกนะครับเป็นชุดคาสเซ็ตทางเดินนะครับ
นะครับ
เป็นชุดคาสเซ็ตทางเดินด้านข้างนะครับที่เราต้องดู
ช่องนี้ก็ช่องชุดหมึกนะครับ
ตัวนี้จะเป็นช่องชุดหมึกใช่ไหมครับ
นะครับ ดีวลอปตัวนี้
โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดู part 2ก็คือจะเป็นชุดแผงด้านหลังนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะครับ